ครับน้องอาร์มครับในนามสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวครับ วันนี้พามาชมที่วัดห้วยมงคลมากราบนมัสการหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่นะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เชิญชวนสมาชิกทุกคนนะครับแวะเที่ยวชมถ่ายรูปเซลฟี่กันได้นะครับ ช่วงนี้เราเปิดประเทศแล้วก็เปิดสถานที่ท่องเที่ยวให้ทุกคน สามารถได้เข้าชมกันได้ แวะมาทำบุญ นมัสการหลวงปู่ทวดแล้วก็ด้านหลังเป็นวังมัจฉาครับให้สมาชิกทุกคน ไปชมปลาหรือให้อาหารปลากันได้นะครับ
ถ้าอยู่ด้านบนลงบันไดหลังครับภาพสมุนไพรครบด้านนอนน้ำมันนวดหลังเนี่ยแค่ด้านหลังหลวงปู่ทวดอยู่ใกล้ๆเดินขึ้น สร้างไว้สองล้านครับไปดูร้านกาแฟทั่วถึงกันครับยี่สิบหลวงพ่อเลี่ยมให้ด้วย ค่าเลี่ยมก็หมดแล้วแต่นั่นเป็นกันให้ทั่วถึงเลยครับ มีตั้งแต่นะครับได้ทั่วถึงกันหลังจากนั้นอยากได้ก็ใช้กันนะครับ ได้บุญกันหลายอย่างเลี้ยงพระอีกเป็นพันร้อยรูป ถวายวัดอย่างนี้ถ้าเงินส่วนเหลือเดี๋ยวทำบุญให้หมดในวันที่ยี่สิบแปดถึงบอกมาทำบุญได้ทุกคนแต่ผมย้ำเพราะว่าแนะนำเพราะว่าบาทหนึ่งก็ไม่เป็นไรการทำบุญเข้ามาถวายวัดเลี้ยงพระเป็นร้อยรูปใส่ซองถวายพระ เดี๋ยวทางวัดคิดไว้ภาพหลวงพระพุทธโสธรใหญ่กว่านี้เนี่ย นี่ต่ออายุเลยครับรถเข็นหีบศพขอแนะนำทุกคน
แล้วต่อด้วย ปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์นะครับต่อชะตานะครับเพื่อเป็นการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตาให้ท่านมีชีวิต ที่ราบรื่นนะครับไม่ติดขัดตรงไหนการงานจะได้เจริญก้าวหน้าครับถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์
ครับ มีร้านอาหารปลา มีร้านด้านหลังครบเลยไปดูครับสไลเดอร์ลูกเล่น
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดห้วยมงคลนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ มานมัสการหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ พร้อมด้วยคณะทีมงาน
ลูกหลานได้ห้อยคอกันยี่สิบบาทใส่กรอบให้พร้อมสร้อยเลย นะนะครับแต่หลังจากนั้นรุ่นอื่นนั่นว่ากันไปแล้วครับ เนี่ย ยี่สิบบาทนี่ค่าเลี่ยมก็หมดแล้วไปเลี่ยมที่ร้านได้ใช้รถเข็นหีบศพให้เราอายุยืนยาวไว้คนวาระสุดท้ายใช้ก่อนดอกแต่หมายถึงทำบุญครั้งเดียว อ่าเนี่ยแบ่งทำบุญให้ท่านถวายวัดหลายอย่างเลยย่ายายหนึ่งบาทเชิญครับ ได้ซื้อธรรมะถวายวัดขอว่าให้เรามีสติปัญญาฉลาดหลักแหลมพระนักเทศได้ใช้เนี่ยครับทำบุญครั้งเดียวนะครับสองอย่างเป็นแสนแต่บอกคุณท่านตามกำลังครับอ่าแล้วก็ส่วนนั้นนะครับเขาเรียกว่ารถเข็นหีบศพเป็นการต่ออายุอ่าเราซื้อให้คนอื่นใช้ก่อนเงินนี้ เดี๋ยวถ้าเหลือจากสองอย่างแสนกว่าแล้วจะซื้อผ้าคลุมเก้าอี้เป็นพันผืนถวายวัดนะครับแล้วก็ถ้วยจานถวายวัดทำบุญเลี้ยงพระอีกเป็นร้อยรูปเหลืออีกก็ใส่ซองถวายพระว่ากันยี่แปดครับอาจจะเชิญนะครับ ก็ได้นอนบนราชรถสามรอบ นะครับรอบเมนนั่นแหละครับแทนที่จะหามกัน อ่าคนวาระสุดท้ายได้ใช้เราร่วมทำบุญให้คนอื่นใช้ก่อนผมถึงย้ำว่าหนุ่มสาวเด็กผู้ใหญ่ ผมอาจ